ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับ Acapital อีกแล้วนะครับก็เป็น
แล้วเอาหน้าหูไปด้วยเหรอเนี่ย
spoil ในชุดBuddy Fight TD 02 กับชุดดำอีกแล้วนะ เป็นเรื่องของชุดดำนั่นเองนะ อันนี้ไม่แก้ไม่เป็นไรนะ เป็นชุดดำนะครับนะก็ตามคำเรียกร้องนะ ไม่รู้เรียกร้องหรือเปล่า แต่ว่าเราก็จะมา spoil ให้ดูกันสดๆอีกแล้วนะ เร็วๆ ถือว่าเร็วกว่าเพจหลักแน่นอนนะ มาดูกันเลยไม่ให้เสียเวลานะกับตัวอย่างการ์ดใบแรกละกัน ยิน เราเรียกเป็น ยินแล้วกันนะ ว่าไปตามนั้นอ่าน skill ไปแล้วแต่อ่านซ้ำไปอีกทีแล้วกันนะจาก2 gauge นำ character ชุดดำขึ้นมือ ไม่เสียทรัพยากรเสียแค่2 gauge ใช่ไหมแต่ว่าต้องมีขึ้น
ใช่
คือมันลง pure ไม่ได้อะประเด็นคือมันลง pure ไม่ได้
น่าเสียดาย
นะมี skill ในการ call การ์ดนี้จากบนมือด้วยนะ
อย่าเคาน์เตอร์นะ
โดย call cost หมายความว่าถ้าตัวนู้นตีไอเนี่ยลงมาใหม่ไอตัวนู้นก็ขึ้นเด้งขึ้นไป
ใช่
ซึ่งไม่ติด once per turn สำหรับยิน
แปลว่าถ้าเรามีเกรดมากพอแล้วถือยินไว้สองใบเราก็จะ infinity นะฮะ
คือมี ก็ ไม่สามารถ loop ได้แน่นอนนะ เมื่อการนี้เข้าสนาม
ไม่ใช่ว่า TD มันมีท่าเดียว
ยิ งมอนด้วยเข้าสนามยิงมอน เฮ้ยแต่แสดงว่า TD อย่างนี้ก็มีการทำลายการ์ดเกิดขึ้นแล้วดิเพราะว่าปกติ
ถูกต้อง
TD จะไม่มีการ์ดทำลายการ์ดนะ นี่เป็นโคโกโร่ใช่ไหม
หรือถ้ามีจะมีน้อยมากนะฮะ
ก็ ตัวนี้มันดันมี penetrate ถือว่าเป็นอะไรที่เก่งนะ นี่ถ้ามันมีเบิ้ลนี่มันจะ
อย่าเรียกว่าเกรงนะฮะ เรียกว่าน่าเกลียดนะฮะ
ถ้ามีเบิ้ลนี่มันจะเก่งกว่านี้นะ วิธีหยุด loop คือระเบิดมันนะ ง่ายๆเลย มันการระเบิดไม่ได้ ระเบิดมันทิ้งไปก่อนนะเคาน์เตอร์ลงปุ๊บเขาอาจจะได้ยิงก่อนเพราะเขาแตะสนามถูกไหม
ใช่
เนี่ยเพราะว่าเข้าสนามทีนี้เราก็ยิงมันทิ้ง มันก็จะหยุด loop นรกนี้ได้แล้วนะ โอเค
แต่ว่ามันก็มีวิธีหนีดิ
ก็มีอยู่เยอะอยู่
ใช่ก็เคาน์เตอร์ตัวเองหนีอีกรอบนึง
ใช่ใช่ไม่ก็จังหวะเราเคาน์เตอร์แต่ว่ามันเกินหนึ่งเคาน์เตอร์ได้นี่นะ
ช่วยได้
เพราะว่าชุดใหม่
ใช่ มันเกินหนึ่งเคาน์เตอร์ได้แค่ว่าไม่ใช่การต่อเนื่องมันต้องมีการสลับ
ก็อย่างนี้ไง ก็ถ้าเราเคาน์เตอร์ลงปุ๊บเขาระเบิดเคาน์เตอร์ เราก็สามารถเคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่งเพื่อยกยินตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่มาโดยดี
ใช่
เอ้าเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะไปตัวต่อไปดีกว่า
เอ้าเป้าหายไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองมาอะไรวะเนี่ย อ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
มาต่อ โอกิยะซึบารุนะ
ซูบารุ นักศึกษาปอโทนะฮะ
ใช่เขาเป็นนักศึกษาป.โทที่มา
รุ่นเดียวกับคุณนี่
ที่ใช่รุ่นเดียวผมเองนะเขามาขโมยบ้านของคุโดอยู่ นะ
อืม
จริงๆอ่ะมาดูกันว่า ขอไว้นำไรหรืออากาอิจากช่อง drop เข้าสู่
ลุยจิจาก
soul การ์ดนี้ มันเป็นไซส์3นี่เอง เงื่อนไขยากอยู่ เพราะว่ามันต้องมีไรกับ อากาอิอยู่
หรือ
หรืออากาอิอยู่ใน drop นะก่อนถึงจะลงมันได้แล้วก็จ่าย2 gauge นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดนี้โอ้โหเท่ากับว่า ได้ใบใดใบหนึ่งเข้าก่อนใช่ไหมแต่2 gauge แล้วก็ได้ใบบนสุดเข้าอีกก็2 soul พอดี
ต้อง
แล้วเมื่อนี้เข้าสู่สนามทำลาย character บนสนามคู่แข่ง1ใบ จากนั้นเราได้รับพลังชีวิตเท่ากับจำนวนไซส์ของ character ถูกทำลายนั้น เต็มที่ 3เรียกว่าเต็มที่3พี่ว่าใช้ยากนะ
เรียกได้ว่า
แบบถ้าจะเล่นจริงๆมันไม่ค่อย คือมันไม่มีเบิ้ลมันได้มี counter attack มันตีทีเดียว พี่ว่ามัน
น่าเสียดายนะ
น่าเสียดายมันเกิดเหมือนโคโกโร่นะ
ใช่
โคโกโร่มันมี penetrate แล้วไงแต่มันไม่มีเบิ้ลไอเนี้ยมีเคาน์เตอร์แล้วมันไม่มีเบิ้ลคือมันตีทีเดียวแล้วจบไปเลยอ่ะไม่มีมุกโคโกโร่มันยังมีมุกอันนี้คือต้องยืนกลางแน่ๆ
เอาจริงๆผมว่าคอร์สหนักคอร์สหนักขนาดนี้มีเคาน์เตอร์ก็น่าจะเพิ่ม defense ให้หน่อยนะ defense defense มา4,000 น้อยไป
4,000 โอ้โห ไอกลายเป็นว่าไออะไรนะเทาเซเลเปียตีเข้าอ่ะ
เขาซาเลเปีย
5,200 มาโอเคมาขยี้มันละไปต่อดีกว่ากับเวลมอสเราไม่อ่านบูนะครับจ่าย1 gauge แล้วก็
เบอร์มอนต์นะเบอร์มอนต์
เอาองค์กรชุดดำขึ้นมือเหมือนเดิมนะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ ที่เก่ง เฮ้ยหาวหนึ่งทีนะเราสามารถ call การนี้จากบนมือโดยจ่าย call cost โอเคก็คือ สลับได้สลับยีนได้อยู่ใช่ไหมแล้วก็มี
ใช่
skill คำสั่งจากเบื้องบนเมื่อการที่เข้าสนามเราสามารถทิ้งบนมือ1ใบ เพื่อให้เราได้ gauge ได้จั่ว
อืม
เราลงมา loop ได้ไงแต่มันติด once per turn ตรง
ใช่
gauge จั่วแต่ว่ามันลงมาได้เรื่อยๆนะ call การนี้จากบนมือโดยจ่าย cost เนี่ยมันเคาน์เตอร์ได้เรื่อยๆนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าค่า skill เข้าสนามมัน once per turn
สำหรับคอร์สหนึ่ง gauge ก็ถือว่า
ถือ ว่าดีนะ
ดีถือว่าดี
ถือว่าดี
สำหรับ skill move แล้วก็
มันมีมุก
cri มาสตาร์ทที่สอง cri นะฮะ
ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับกลางไม่หนานะระวังโดนแห่นะบอกไว้ก่อน <laughs> มาใบถัดไปเลยวานิลาเทาซาเลเปียโทยามะคาซึฮะนะครับนะมาเขามาคู่กับเฮจินะเป็นนักสืบเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดา
เออไปธรรมดาที่มีแฟนเป็น
ที่มี ตี 5-2
คุณสืบอะไรก็ว่าไป
ช่างมัน โอเคไปถัดไปเลยกับเบอร์เบิล สมาชิกที่เต็มไปด้วยความลับนะ skill เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากบนสนามเรามี character องค์กรชุดดำใบอื่นอยู่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเข้านะถ้ามีใบอื่นมันไม่ได้บอกว่าอ๋อมี character ก็คือมอนอ่ะ
ใช่
มอนใบอื่นอยู่ได้ life หนึ่งได้ gauge แต่ได้จั่วโอ้โห เก่งนะพี่ว่าเก่ง
ไอ สเฟีย
เก่ง life gauge จั่วเลย
สเฟีย
เก่ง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 
แต่เป็นสเฟียที่เงื่อนไขลดลง
เก่งจริงใบนี้ถือว่าเก่งเลยเก่งถึงว่าจะคิดน้อยแต่ก็มันเร่งของได้นะ
ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ผ่านเลย ใช่
ว่าไปมา
เอาไปจัดฟาวได้เลย
ใบถัดไปไร นะ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วได้
ใช่
soul หนึ่งเป็นไซส์2นะมี double attack
ซิลเวอร์บูลเลต
เป็น skill Silver Bullet นะก็คือประกาศ X ทิ้งมือหนึ่งจ่าย gauge หนึ่งแล้วก็สุ่มทิ้งการ์ดบนมือเขาหนึ่งใบ นะถ้าสำหรับ fighter มือใหม่จะไม่สับมือแน่นอนแต่ fighter เก่าๆเนี่ยมือมันจะสับไม่หยุดจนไม่รู้ว่าจะเลือกใบไหนแหละ
แต่ถ้าพูดตามตรงแล้ว cost หนักไปหน่อยนะ
คือถ้าไม่ gauge พี่ว่าแค่แลกมือเรากับแลกมือเขาพี่ว่าน่าจะได้แต่ถ้าจ่าย gauge หนึ่งด้วยคือถือว่าเยอะแต่ก็อย่างว่าเลยนะมือเขามันอาจจะตัดเกมเขาได้เลยนะถ้าเกิดสมมติมือเขามีใบเดียวหรือ
อืม ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามีอูโนอย่างเงี้ยใช่ไหมเราทิ้งก่อนอ่ะแล้วอูโนก็ลาก่อนอ่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ต้องเป็นจังหวะแต่ว่าก็ต้องเป็นจังหวะที่เป็น
แต่ จังห วะที่เขา
จังหวะนรกนะฮะ
ไม่นั้นเขาก็ไล่ไปเลยนะถ้าเราทิ้งไปนั้นนะเขาก็จะไล่เลยแน่นอนนะใบถัดไปแล้วกัน
ใช่
ฮัตโตริเฮจิจ่าย2 gauge ได้ soul หนึ่งไซส์2 เมื่อกันเข้าสนาม ประกาศประเภทหนึ่งประเภทของการ์ดหนึ่งประเภท จากนั้นดูก่อนว่า ตรงกันไหม ถ้าตรงการได้ double attack จากนั้นหากมีประเภทที่ประกาศไว้2หรือมากกว่า หมายความว่าเราอาจจะประกาศทีเดียวก่อน คือประเด็นของใบนี้มันไม่ได้จำกัดว่าประกาศกี่ประเภท เนี่ยมันดันบอกว่าถ้ามี2หรือมากกว่า
ใช่
แสดงว่าประกาศเราจะประกาศแบบบ้าๆจนหมดก็ได้นะ มันไม่ได้แบบ
เปล่านะเปล่านะ ประกาศประเภทของการ์ดหนึ่งประเภท
เป็นยังไง
ประกาศได้แค่หนึ่ง
นี่มันบอกหนึ่งแต่ว่าหากมีประเภท ที่ประกาศไว้2หรือมากกว่า
ก็แปลว่าเราประกาศหนึ่งประเภทปุ๊บเราก็มาดู ถ้ามีประเภทที่เราประกาศสองใบขึ้นไปอันนี้คือหมดเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ มันประกาศครั้งเดียวแล้วดูเอาว่าที่เราประกาศไปมีเท่าไหร่
ที่การที่ไว้ ก็เข้าใจใหม่นะทุกคนก็คืออย่างเช่นสมมุติเราบอกประกาศมีมอนแล้วบังเอิญมันมีบอล2ใบหรือมากกว่าก็ได้ penetrate ไปด้วยแค่ถูกใบหนึ่งก็ได้
ใช่
double นะโอเคประมาณนี้
เล่นกับสวายประกาศมันอย่างเดียว
นะ บ้าจริงใช่ประกาศมอนอย่างเดียวคือได้แน่นอนประเกินว่ามันมือมันมีแฟก
เอาร่ำนะ <laughs> มือสามใบแฟกสองก็ไม่น่าใช่นะ
มา จอมจนคิดกับ skill ที่ถูกปิดไปนะมาตอนนี้เปิดมาแล้วนะจ่าย1 gauge และพลังชีวิต1หน่วย มี skill Shadow Dive นั่นเองนะตีข้ามกลางของเขานะแล้วก็เมื่อการที่เข้าสู่สนาม
ตามสไตล์
นำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งลงช่อง drop และนำเรากิน gauge เขาแล้วก็เราได้ gauge พี่ถือว่าคุ้มนะจ่าย1 gauge กับ1 life เนี่ย
คุ้ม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  คุ้มคุ้ม
โอ้โห
แต่ก็มาด้วย defense อันแสนกวนตีนนะฮะ
defense 1412โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ติดไหม
ฮะ
เราต้องเรียกช่องเขามาไหม1412เนี่ยมันเป็น
น่าสนใจเป็น
อะไรนะ
เลขเฉพาะของคิด
ใช่ใครรู้
ถ้าเราเอามาเขียนติดกันมากพอเนี่ยเราจะสามารถอ่านเป็น K I D
เย็ดเค
ได้เลย
ใช่เป็นเลข <laughs> เราก็อยากข้อมูล1412มันดันออกช่อง1412ซะงั้นไม่เป็นไร
แหมแต่ถ้าเลขสี่หายไปก็น่าจะอันตรายอยู่นะครับ
นะ โอเคมาประมาณนี้นะถือว่ามันเก่งนะโอเคไปถัดไปวอดก้าจ่าย1 gauge เอาชุดดำขึ้นมีเคาน์เตอร์คอจากมืออีกแล้วไม่ once per turn ไอ้พวกนี้มัน loop นรกอะ
ใช่
แต่ถ้ามันโดนรอยยันทีก็จบเหมือนกัน ใช่ไหมแต่มันก็จบแค่นั้นอะ
<laughs>
นะเอามาดูต่อไปคาสคิสกิเอริทนายของเรานะเขา เป็นการที่ยังไม่ได้มีอะไร spoil นะก็มีเคาน์เตอร์เมื่อ character ใบอื่นบนสนามกำลังถูกทำลาย เอาวันนี้ลง drop และจ่าย1 gauge เพื่อการนั้นยังอยู่และการนั้นได้ counter attack จนจบ turn
เราเล่นกันทั้งครอบครัวได้เลยเนี่ย เราเล่นบ้านโมริได้เลยนะฮะ
คือ ไม่ได้คือโมริมัน3ไงและเอริมัน1คือมันไม่มี
ใช่
skill ลดไซส์หรอ
ใช่มัน
ถ้ามันยืน 3-0
รถไซไม่ใช่ปัญหามันไม่มี skill ที่แบบยกหนีอะไรเงี้ย
ไม่แต่พี่ความรู้สึกถ้ามันไปอยู่กับโคโกโร่แล้วมันสามารถลดไซส์ได้โคโกโร่จะเก่งเพราะโคโกโร่มันมี move แต่มันไม่มีเคาน์เตอร์มันมี penetrate ไง
ใช่ใช่
ประมาณนั้นอ่ะมาดูเวท ที่เรายังไม่เห็นบ้างไฮบาระนักวิจัย ทำไมคุณไม่เอาไฮบาระร่างโต
ทำไมต้องเอาร่างโลลิมานะ
เอาร่างเด็กมาเขาอุตส่าห์เขียนว่านักวิจัย นะเอาก็ไม่เกี่ยงกันเป็นการ์ดยกเลิกการโจมตีธรรมดานะหากบนสนามมี character อยู่ 1ใบหรือมากกว่าได้
คาแรคเตอร์อยู่
life 2ง่ายๆเลย
โอ้โหน่าสนใจนะฮะ
คือเก่งคือถ้าคุณ
เป็นเงื่อนไขเดียวกับใบกันใบเป็นเงื่อนไขเดียวกับสายรัก
พี่ว่าใบนี้เก่งกว่านะใบนู้น
ใช่
มันต้องมี2ใบใช่ไหมมันถึงจะได้เกรด อันเนี้ยแค่กาดแล้วมีใบอื่นอยู่1ใบก็
ใช่ ได้เลย
ได้จั่วเอ้ยได้ life 2แล้ว
ก็ถือว่าขารับใช้ได้เลยนะฮะ
คือง่ายๆเลยคือน้องต้องซื้อ2กล่องเนี้ยถ้าคิดจะเล่นให้ดีอ่ะ เพราะมันผสมได้มันตีนักสืบ
ใช่
โอ้โหเฮียงานมา
เดี๋ยวผมรอบีทีดีกว่าถ้า
พี่คิดว่า
สายครอบครัว
BT มันน่าจะมาแก้จุดบอดของ2กล่องนี้ ค่อยๆคิดพี่ว่าไม่จำเป็นต้องไปรีบซื้อนะเพราะบางทีเราอาจจะ แก้ไขกันได้ตรงนี้
นะฮะแต่ก็อยากให้มีรถไซส์ของครอบครัวนั้นเหมือนกันนะ
จริงๆอาจจะรอลุ้นแล้วกันเผื่อเขามีเวทเซตแบบลดไซส์อะไรเงี้ย
เพราะว่านี่คนเล่นคอนเซ็ปต์อยู่นี่ เดี๋ยวเล่นคอนเซ็ปต์ครอบครัว
นะเดี๋ยวรู้มาโอ้โห
โอ้
ใบนี้มันเป็นเวทที่ไม่มีเผ่าปริศนาครับทุกคน
เป็นเผ่าปริศนา
เผ่าปริศนาอาชญากรร่ายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นจ่าย1 gauge ทำลาย character บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบใช่ไหมเฮ้ยหนึ่งใบที่มีไซส์2ไม่เกิน2ใช่ไหมแล้วก็ถ้าคู่แข่ง
ที่มีไซส์ไม่เกิน ไม่มี monster อยู่
ไม่มีมอนก็คือใบเดียวใช่ไหมแล้วยิงก็ได้
ใช่
life เลย
ยิงแต่ว่าถ้ายิงปุ๊บบอร์ดโล่งได้ life
ง่ายๆเลยถ้าเขาลงมาใบเดียวใบแรกอะเรายิงเขาเลยแล้วยังไงได้ life แน่นอนถูกไหม
คาตานะองค์ลง
พี่ว่าคุ้มน้องว่าคุ้มไหมจ่าย gauge หนึ่งอะขัดของได้นะพี่ว่า
คุ้ม อันนี้ผมว่าใช้ได้ประโยชน์สุดน่าจะเป็นเจอกับคาตานะองค์ลงไม่ก็ไอ legend นางฟ้า
ของฟาร์มอะพี่ว่าเหมือนอย่างโกบุตหรือว่าไอ้พวกอะไรนะไอ้คาตานะที่ว่าเปิดสามมันนึกออกไหม
ใช่ใช่นึกออก
ก็ยิงทิ้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาทีหลังพี่ว่าก็ดีนะ
ผมพูดถึงสายในอนาคตอะนะ
เดี๋ยวอ๋อโอโรมิโกะ มาดูถัดไปเวทบวกหน้าหลัง
ใช่
3,000 เคาน์เตอร์อันนี้เป็นเรื่องปกติ
พื้นฐานนะฮะ
basic สำหรับยืนนะช่วงสำหรับ
เป็น basic แต่อย่างน้อยไม่จำกัดเผ่านะฮะ
TD ไม่จำกัดนะก็เลือกหนึ่งตัว character นะ
ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะถ้าเกิดไม่จำกัดเผ่าเลย ของที่ผ่านมาที่คนไม่ใส่เพราะมันจำกัดเผ่าไง
ใช่ ใช่นะ
อันนี้อาจจะแบบพี่เหลือใส่ก็ได้
มาดูใบถัดไปการวางแผนที่ดูมีพิรุธเย็ดเคดูหน้าหารอบที่สอง
<laughs> ด้วยหนึ่งเกมหนึ่งจั่วนะฮะ
แค่นี้เลยมาถึงก็ได้เกรดจั่ว
มัน
คือดี
โดนพี่ตัดไมค์แป๊บนึงมันโดน nerf จากญี่ปุ่นนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ตัดไมค์คือเราเอาความจริงพูดเรายอมรับแล้วว่า
อ่า อ่า มันโดน
มันโดน nerf แน่นอน
มันโดน nerf จากญี่ปุ่นนะเพราะว่าญี่ปุ่นก็คือเป็นไอ้ตำนานราชามังกรอ่ะได้ life ด้วยอย่างเงี้ย วันเบิร์นเหมือนกันแต่แบบได้แค่นี้ผมว่า
มันมีการ์ดฟาร์มใบอื่นนะพี่ว่ามันก็น่าจะ คือก็เอาว่ากันไปนะเขาก็อาจจะดัก
ก็เอาเป็นว่าถ้าเราหาสัดส่วนระหว่างชุดดำกับไอ้นักสืบให้มันลงตัวกันได้ผมว่าไอ้นี่ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะเพราะของนักสืบก็ฟาร์มแมง
แล้วว่าไปบางคนอาจจะอยากได้จั่วเยอะๆก็ใส่ไปแล้วกันนะไม่มีปัญหา
ผมอาจจะตีสักสองใบ
ใบถัดไป จ่าย2 gauge จั่ว2มีแค่นี้เลยโอ้โห คือ gauge พี่ว่า
เด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์กับแมว
ใช่เด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์กับแมวนะ
โอเค เป็นตัวประกอบที่โผล่มาเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ
จ่าย2 gauge จั่ว2นะทุกคนก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น item ใบเดียว
อะโพท็อกซิน 4869 รุ่นทดลองนะฮะ
4869 4869 นี้ก็เป็นเลขที่บ้านของเชลโฮมนะจ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย
ใช่ฮะ
เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบและ rest ใบนี้เพื่อทำลาย character บนสนามคู่แข่ง1ใบ หากว่า character นั้น อะไรนะหากทำลายบนสนามของเรา
อ่ะ อ๋อ
ทำลายของเราใช่ไหม
ของผู้
ผู้เล่นก็ใดก็ได้
เล่นใดก็ได้หนึ่งใบแต่ว่าถ้าเป็นทำลายของฝ่ายเรา
หากทำลายแต่ เรา call character 1ใบจากช่อง
จากช่อง drop ที่มีไซส์ต่ำกว่า
drop ที่ไซส์ ต่ำกว่าการ์ดที่ถูกทำลาย
ไซส์ ด้วยความสามารถนี้โดยไม่ต้องจ่าย power cost
อุ๊ย
อุ้ยมี how to เล่นสายครอบครัวแล้ว
สามารถ เล่นง่ายขึ้น
สมมุติเป็นจังหวะโคโคโร่โดนเคาน์เตอร์ทำลายจากอีกฝ่ายปุ๊บ ถ้าสมมติอีกฝ่ายเคาน์เตอร์ใน main นะเราก็ tap อันนี้ tap หน้าเลย
ใช่ก็ต้องเล่น main นะ เพราะว่ามันเป็นแอกนะ ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะ
ใช้ได้
เป็น item ยังไงครับคุณคาบไว้หรือถือไว้
น่าจะถือขวดไว้แล้วเอายัดปากเวลาใช้ป่ะ
บ้าจริง มา ใบสุดท้ายแล้วมาเจอกับ Impact องค์กรชุดดำชื่อชัดมาก ชื่อองค์กรชุดดำและเผ่าก็องค์กรชุดดำนะ เป็น special เวลากันนี้บ้าเมื่อมี character องค์กรชุดดำอยู่บนสนาม
และอีกฝ่ายไม่มี character อยู่
ต้องไม่มีนะ
ก็คืออีกฝ่ายบอร์ดโล่งนั่นเองนะ
ไอ้นั่นไงเยเกอร์ไง Impact เยเกอร์
เออ ใช่
จ่าย3ยิง4
ไม่ใช่ซีเกอร์
เออใช่ซิกเกอร์จ่าย3ยิง4ธรรมดาเลย
เออ
จ่าย3ยิง4อู้พี่ว่าใช้ง่ายกว่าโคนันเยอะเลย ไม่ <laughs> ต้องมีโคนัน
มันไม่ต้องใส่รองเท้าไงใช้ จ่ายคอนน้อยกว่าด้วย
เออ ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น flag ของที่มาในกล่องนี้นะ อาจจะมาในกล่องนี้โดยประมาณนะ
ผมว่าฝั่งนี้เท่ฝั่งนี้เท่ใช้ได้ฐานสอง
ใช่ แล้วก็ตัวอย่างก็เห็นกันแล้วนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะ โอเคสำหรับชุดนี้ก็ประมาณนี้ ใครดูไม่ทันก็รอดูช้าๆ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกก็ได้ครับผม สวัสดีครับ
อ่า